สวัสดีครับวันนี้ก็พบพ้อกับบอย พนมไพรนะครับวันนี้เฮากะมาฟัง เพลงสเตตัสถืกถิ่มกันแบบสดๆเบิ่งนะครับผม หลังจากที่บ่ค่อยได้ร้องสดๆให้ฟังมา โดนแล้วครับ ตั้งแต่มื้อที่เลิกกับเจ้า บ่อยากเข้าไปฮอดเฟซ เปิดพ้อรูปเจ้ายามใดมันโจ ก็ญ้อนว่าอ้ายยังฮักหลาย เจ้าใจร้ายทิ่มอ้ายให้น้ำตาคลอเป็นส่ำนี้บ่คนเคยโนฮักกัน ห่างอ้ายบ่โดนพ้อเขาคนนั้นเจ้าเป็นความสำคัญ เคลียร์อ้ายจนพ้น ใจ สเตตัสของคนถืกถิ่มน้องอ่านแล้วยิ้มแต่อ้ายมันนั่งให้ เจ็บแท้น้อ หัวใจผู้ให้พ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมหวังไอ้น้ำตาพังเห็นน้องฮักเขา คือสิลืมละน้อฮักเขาที่เจ้าบ่อยากจำ ตั้งแต่มื้อที่เลิกกับเจ้าอ้ายนอนเศร้านอนเหงา บ่อยากลุก ดีใจนำเด้อที่น้องมีความสุข ให้นอนกอดทุกข์เบิดทางไป น้ำตาไหลผ่านแก้มเปื้อนหน้าจอให้โพดหน้าบ่ให้เจ้าฮักกันหลายหลายก่อนปิดเฟซขอโพสสเตตัสสุดท้ายฝากกดไลค์ให้อ้าย แน่เด้อคันได้ อ่าน สเตตัสของ คนถืกถิ่มน้องอ่านแล้วยิ้มแต่อ้ายนั่งไห้ เจ็บแท้นอหัวใจผู้ให้พ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมหวังไอ้น้ำตาพังเห็นน้องหักเขา คือสิลืมละนอหักเขา ที่เจ้าบ่อยากจำ สเตตัสของคนถืกถิ่มน้องอ่านแล้วยิ้มแต่อ้ายนั่งไห้ เจ็บแท้นอหัวใจผู้ให้พ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมหวังไอ้น้ำตาพังเห็นน้องหักเขา คือสิลืมละนอหักเขา ที่เจ้าบ่อยากจำ คือสิลืมละนอหักเขา ที่เจ้าบ่อยากจำ ครับผมเพลงสเตตัสถืกถิ่มนะครับเป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์เรื่องไทบ้านเดอะซีรี่ส์นะครับจะได้กะ ติดตามกันในเด้อครับถ้าเบิ่งหนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรี่ส์นะครับกับเพลงสเตตัสถิ่มถิ่ม อยากฟังเพลงใดขอมาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มีคนมาฟัง2คน <laughs> นะครับสวัสดีน้อง นิกกี้นะครับน้องนินะครับ ฟังอีกหนึ่งเพลงก็แล้วกันครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บกับเป็นเพลงที่2นะครับยังบ่ทันเฮ็ดดนตรีนะครับเพลงเพิ่งแต่งแล้วมาฟังมันก็แล้วกันครับ เคยเป็นตัวจริงในใจ ของน้อง เขาแค่ตัว แบตสิเบิด เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา เป็นผู้ใดนอสิบอกว่าเจ้าคิดได้จังใด เปลี่ยนเอาอ้ายออกไป เปลี่ยนเอาเขาคนใหม่เข้ามา แทน คงสิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อ้ายจัดเต็มสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ ทดได้บ่ ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บให้อ้ายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไม่หลายหรืออยากเห็น อ้ายตายแม่นบ่ สิให้อ้ายไปแข่งเขามันคงบ่ได้ ของเก่าๆคงสู้ของใหม่บ่ได้ดอกน้อ อ้ายจำต้องทำใจ ย้อนอ้ายดีบ่พอ อย่าเฝ้าถิ่มอ้ายได้บ่ฟังคำขออ้ายก่อน คงสิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อ้ายจัดเต็มสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ ทดได้บ่ ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลา บาดเจ็บให้อ้ายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้ หลายหรืออยากเห็น อ้ายตายแม่นบ่ ครับผม ขอเพลงสเตตัสถิ่มๆเนี่ยครับ โอเคครับลองไปแล้วเด้อรอบหนึ่ง คันพี่น้องพึ่งเขามากะ ขอผู้บ่าวไต้หนู <laughs> จำคอร์ดบ่ได้แล้วผู้บ่าวไต้หนูนี่ เพลงนี่มันโดนเติบแล้วนะ จำคอร์ดบ่ได้ สเตตัสถิ่มๆอ้าวอีกรอบนึงก็แล้วกันครับ ตั้งแต่มื้อที่เลิกกับเจ้าบ่อยากเข้าไปฮอดเฟซบุ๊กเปิดพ้อรูปเจ้ายามใดมันจบก็ญ้อนว่าอ้ายยังฮักหลาย เจ้าใจร้ายถิ่มอ้ายน้ำตาคลอเป็นส่ำนี้บ่คนเคยน้อฮักกัน ห่างอ้ายบ่โดนพ้อเขาคนนั้นเจ้าเบี่ยงความสำคัญ เคลียร์อ้ายจนพ้น ใจ สเตตัสของคนถืกถิ่มน้องอ่านแล้วยิ้มตา นั่งให้เจ็บแท้นอ หัวใจผู้ให้พ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมสิลืมละนอฮักเขาที่เจ้าบ่อยากจำ ตั้งแต่มื้อที่เลิกกับเจ้าอ้ายนอนเศร้านอนเหงาบ่อยากลุก ดีใจนำเด้อที่น้องมีความสุขให้นอนกอดทุกข์เบิดทางไป น้ำตาไหลผ่านแก้มเพื่อนหน้าจอไอ้โพดหน้าบ่ให้เจ้าหากันหลายหลายก่อนปิดเฟซขอโพสสเตตัสสุดท้ายฝากกดไลค์ให้อ้าย แน่เด้อคันได้ อ่าน สเตตัสของคนถืกถิ่มน้องอ่านแล้วยิ้มตา นั่งให้ เจ็บแท้นอ หัวใจผู้ให้พ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมหวังไอ้น้ำตาพังเห็นน้องหักเขา คือสิลืมละนอฮักเขาที่เจ้าบ่อยากจำ คือสิลืมละนอฮักเขา ที่เจ้าบ่อยากจำ กับผมเพลงสเตตัสถืกถิ่มนะครับเป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์หนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรี่ส์นะครับกะ ฝากติดตามไปน้ำแน่นะครับผมกะสีน่าจะเข้าโรงประมาณช่วงเดือนกุมภานะครับ แล้วก็พี่น้องถ้าเบิ่ง MV เพลงสเตตัสถืกถิ่มนะครับกะอดใจรอเด้อน่าสิประมาณช่วงพฤศจิกานะครับเพราะว่าสิได้เอา หนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรี่ส์นะครับมาเฮ็ดเป็น MV นะครับเพราะว่าเพลงสเตตัสถืกถิ่มกะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นำนะครับ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันเด้อ ติดตามนะครับหนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรี่ส์นะครับกสิเข้าโรงพุ่นละช่วงเดือนกุมภานะครับผม